สวัสดีค่ะวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะและในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำอุทานนั่นเองนะคะคำอุทานก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเช่นดีใจเสียใจตกใจประหลาดใจสงสยัยเจ็บปวดสงสารปลอบโยนนะคะ คำอุทานนะคะส่วนมากจะอยู่หน้าประโยคนะคะและมีเครื่องหมายอัสเตรีอยู่หลังคำอุทานนั้นนะคะคำอุทานเป็นคำเดียวหรือหลายคำก็ได้นะคะเช่นชายโยกลุ่มเราชนะแล้วแม้จะมาก็ไม่บอกนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะและอย่าลืมทำแบบฝึกทักษะกันด้วยนะคะเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะคาอุทาน สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคําอุทานกันบ้างส่วนหน้าตาของคําอุทานเป็นยังไงนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแม่และจอยเดินออกมาสูดอากาศในยามเช้าพร้อมกับถือกันไกลตัดกิ่งไม้ออกมาด้วยทันใดนั้นแม่ก็ทํากันไกลตัดกิ่งไม้หล่นว้ายคุณพระแม่เป็นอะไรคะทําไมคําพูดดูแปลกจังเมื่อกี้แม่ตกใจจ้ะลูก แม่ก็เลยพูดคำอุทานขึ้นมาแล้วคำอุทานคืออะไรคะคำอุทานก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเช่นดีใจเสียใจตกใจประหลาดใจสงสยัยเจ็บปวดสงสารปลอบโยนเป็นต้นจ้าแล้วจอยรู้ไหมล่ะว่าคำอุทานเนี่ยมีเครื่องหมายแสดงว่าเป็นคำอุทานด้วยนะเครื่องหมายมีลักษณะยังไงล่ะคะแม่ คำอุทานมักอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่หลังคำอุทานนั้นคำอุทานนั้นจะเป็นคำเดียวหรือหลายคำก็ได้แม่เชยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยนะคะว่ามีคำอะไรบ้างเช่นเวนกรรมจริงหนอใครนะช่างทาได้ชัยโยกลุ่มเราชนะแล้วแหมจะมาก็ไม่บอกโอ้โห ลูกปลามาจากไหนเยอะแยะไปหมดคุณพระช่วยเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะนอกจากนี้ยังมีการใส่เครื่องหมายอัศเจรีหลังคำที่เรียนเสียงธรรมชาติด้วยนะลูกอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะก็อย่างเช่นคำว่าโครมเปรียงและอีกอย่างหนึ่งคือการใส่เครื่องหมายอัศเจรีหลังข้อความสั้นๆที่ต้องการเน้นหรือคำเตือน เช่นคำว่าระวังอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงอาลาจ้านี่ก็เริ่มสายแล้วจอยมาช่วยเก็บดอกไม้ไปปักในแจกันกันดีกว่าค่ะแม่เอาเลยครับน้องๆหมดเวลากันอีกแล้วเอาไว้ในคาบหน้ามาพบกับเรื่องการอ่านข่าวสารทางราชการกันบ้างนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ